สวัสดีค่ะ กำลังจะออกไปส่งน้ำพริกนะคะ พอดีมีลูกค้าเก่าทักมานะคะ สั่งน้ำพริกเผ็ดน้อยหกกระปุกเราก็เตรียมกำลังจะไปส่งให้แล้วค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาเราออกนอกบ้าน คืออยู่ในบ้านก็ต้องทานะคะ นี่เลยค่ะ เซรั่มกันแดดนางงาม นี่เลยนะคะ ขวดเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ พี เอ สี่ บวกนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีเปปไทด์แปดทาแล้วทำให้หน้าเราดึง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 อย่างนี้ได้นะคะ นี่เลยนะคะ เซรั่มกันแดดนางงามตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆ อานุภาคนาโนแบบเป็นนาโนโมเลกุลเล็กมากๆนะคะ นี่เลย แล้วก็มันไม่มีสารเคมี มันไม่มีสารเคมีใดๆที่จะทำร้ายสิ่งแวดล้อมหรือว่าเราไปว่ายน้ำในทะเลมันก็ไม่หลุดนะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ เซรั่มกันแดดนางงามนะคะ สูตรน้ำนะคะ สูตรน้ำ ทาไปแล้วค่ะ ทาให้ดูอีกว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เนื้อเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เหมือนจะขาวนะคะ แต่ทาแล้วมันไม่ขาวนะคะ คือทาไปแล้วอะเราจะทาซ้ำอีกเพื่อ <laughs> เพื่อโชว์ <laughs> เพื่อโชว์ค่ะ เพื่อโชว์ เนี่ยค่ะ ดูแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวพอสักพักเขาก็จะกลืนๆไปกับผิวของเรา นี่ทาสองรอบเลยอะ <laughs> นี่อะค่ะ เดี๋ยวเราก็เกลี่ยๆ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องค่อยมือแบบเบามือนะคะ ทาไปเลย อย่างนี้ค่ะ <laughs> เป็นแมวเลยไว้อย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ ทาไปเลยค่ะ มันเหลือเยอะมากก็ลงคอไปเลยจ้า อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะแบบกลืนๆไปกับผิวนะคะ จากนั้นก็ทาแป้งเราได้ตามปกติไปเลย ไปแล้วนะคะ มาทาเซรั่มกันแดดให้ดูเฉยๆค่ะ เซรั่มกันแดดนางงาม เดี๋ยวเราให้มันกลืนไปกับผิวแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวออกนอกบ้านกันแล้วจ้า